ผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของข้าราชการหรือไม่ค่ะจู่ๆมีรถเก๋งคันหนึ่งเป็นรถ Honda Jazz นะคะขับไปไปชนท้ายคู่กรณีแต่ว่าไม่ยอมหยุดเจรจายังขับไปต่อค่ะสุดท้ายตัวเองไปเสียหลักพลิกคว่ำบริเวณอุโมงค์ท่าพระต่อมาทราบว่าคนขับรถเนี่ยเป็นข้าราชการนะคะเป็นเจ้าพนักงานคุมประพฤติอายุ ห้าสิบสอง ปีแล้วเดินลงมาจากรถพูดจาวกวนชาวบ้านเขาไปคุมตัวเอาไว้สอบถามก็ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลอะไรได้หลายคนออกมาตั้งคำถามว่าตัวเองเป็นพนักงานคุมประพฤติทำแบบนี้จริงๆแล้วเมาแล้วขับหรือไม่แต่ปรากฏว่าพอตำรวจคุมตัวไปตรวจวัดแอลกอฮอล์เป่าถึงสองครั้งปรากฏว่าผลแอลกอฮอล์ออกมาเป็นศูนย์นะคะวันนี้ดิฉันลงพื้นที่ไปได้ข้อเท็จจริงซึ่งอันนี้อยากจะให้ฟังกันดีๆเพราะว่ามันเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีค่ะแต่ว่าก่อนอื่นไปดูคลิปเหตุการณ์ขณะที่ชาวบ้านเนี่ยเขาคุมตัวพนักงานนะคะคุมประพฤติรายนี้เอาไว้แล้วก็พยายามสอบถามไปดูวินาทีนั้นก่อนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยขอบัตรหน่อยครับ
เออเดี๋ยวค่อย
ขอบัตรหน่อย
เนี่ยพี่เห็นรถพี่ป่ะพี่เป็นไรอ่ะ
ขอขอขอบัตรผมนิดนึง เร็วครับ ขอบัตรประชาชน
โอเคพี่
บัตรข้าราชการ ผมชนเลยผมชนเลย คุณเป็นข้าราชการด้วยนะ
เออเอาบัตรข้าราชการด้วยพี่
นี่นะครับผมหยิบแค่บัตรนะ นี่นะพี่เก็บกระเป๋าตังค์พี่เลย
พี่ขอถ่ายรูป
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมพอข่าวมันเกิดแบบนี้บ่อยๆนะคะเมาแล้วขับไม่มีสติหรือบางคนเสพยาแล้วขับพอชาวบ้านเขามาเจอแบบนี้เขาก็กลัวว่าจะเป็นเหตุการณ์แบบนั้นหรือเปล่าพยายามที่จะช่วยกันควบคุมตัวไว้แล้วก็ขอดูบัตรประชาชนดูบัตรข้าราชการแล้วก็ไปเจอว่าเป็นข้าราชการจริงๆที่สำคัญคือเป็นเจ้าหน้าที่คุมประพฤติชำนาญการซึ่งทำหน้าที่ดูแลคุมประพฤติเกี่ยวกับคดีเมาแล้วขับเกี่ยวกับคดีเรื่องของสารเสพติดค่ะจากนั้นนะคะก็พยายามจะสอบถามกันแต่ว่าก็อย่างที่เห็นในคลิปคือเจ้าตัวเนี่ยพูดจาค่อนข้างวกวนสลึมสลือนะคะโดยรถเก๋งเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่พังยับเยินเลยชาวบ้านก็บอกว่าตอนแรกที่เจ้าตัวเนี่ยเดินลงมาจากรถเก๋งก็นั่งอยู่เลยนั่งอยู่แบบเนี้ยนั่งแล้วก็ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลอะไรได้นั่งอยู่ข้างๆรถเก๋งของตัวเองค่ะแต่ว่ามันมีจุดสังเกตหนึ่งคือชาวบ้านเขาไปเห็นว่าในรถมันมีกระป๋องเบียร์อยู่กระป๋องหนึ่งก็เลยทำให้หลายคนไปเชื่อมโยงกันค่ะคุณผู้ชมว่าดื่มเบียร์มาหรือเปล่าเมามาหรือเปล่าจึงมาก่อเหตุในลักษณะนี้ค่ะขณะเดียวกันใกล้ๆกันก็พบรถของคู่กรณีนะคะเป็นรถเก๋ง Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สีแดงนี่สภาพคือถูกชนท้ายคู่กรณีเขาก็เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะจอดรถซื้อของอยู่ข้างทางดีๆเลยจู่ๆรถเก๋งคันดังกล่าวซึ่งเป็นรถ Honda Jazz เนี่ยก็ขับมาแล้วก็ชนท้ายไปหนึ่งครั้งตัวของคู่กรณีเนี่ยพี่ผู้ชายคนนี้เขาก็ลงมาพยายามที่จะเรียกมาเจรจากันเคาะกระจกอยู่ สามถึงสี่ รอบแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ยอมลงมาเขาบอกว่าตอนนั้นใจไม่ดีและมีอาวุธหรือเปล่าหรือว่าเป็นอย่างที่เราเคยเห็นว่าคลั่งแล้วก็จะก่อเหตุอะไรที่บานปลายไหมก็เลยยอมปล่อยไปแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้น รถเก๋ง Honda Jazz คันนี้ก็ขับตามมาแล้วก็สุดท้ายไปพลิกคว่ำนะคะ จากนั้นคู่กรณีเนี่ยก็ลงมานั่งในสภาพที่เห็นแบบนี้เลย ทางฝั่งของรถ ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยเขาก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไปฟังเสียงค่ะ
มาชนตัวผมก็ออกพอออกมาคุยปุ๊บ เคาะประตูสามรอบสี่รอบไม่คุย เขาก็ไม่ออกมาคุยผมก็เออกลัว เมาหรือเป็นอะไรเปล่า กลัวมีปืนก็เลย ถอยเดินหน้ารถออกมาหน่อยนึงรถเราไม่มีปัญหามากก็เออ รีบไปทำงานก็ต้องมา ลอง มาส่งแฟนปุ๊บ แล้วทีนี้เขาก็ออกรถมาเขาก็ตามมาเปิดไฟเลี้ยวตามมาตามมาปุ๊บตามมา เอ้า พออีกสักพักผมหลบเข้าซ้าย เขาหักชนเลยทีเนี้ย
อ๋อเหมือนกับเขาตั้งใจชนเราเลยเหรอครับ
เออหัก ตั้งใจชนเลยผมก็งง
แล้วก่อนหน้านี้ขับรถมาได้มีปัญหาหรือว่ามีอะไรกันหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ผมมาจอดนานแล้วครับผมมาจอดอยู่ตรงนั้นนานแล้วจอดซื้อของเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยแหละค่ะคู่กรณีเขาก็งงว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ปาดกันไม่มีปัญหาอะไรกันจู่ๆมาชน ส่วนตำรวจพยายามจะถามเจ้าพนักงานนะคะคุมประพฤติท่านนี้ก็ตอบอะไรไม่ได้สุดท้ายนะคะต้องควบคุมตัวขึ้นรถสายตรวจไปแต่ว่าระหว่างที่เจ้าตัวกำลังจะเดินขึ้นรถสายตรวจไปมือก็ไปคว้าเอากระป๋องเบียร์ค่ะคุณผู้ชมเดินขึ้นรถสายตรวจไปด้วยชาวบ้านเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เขาก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าจริงๆแล้วเมาแล้วขับหรือเปล่าหรือเกิดอะไรขึ้นแน่นะคะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนจะได้รับฟังคำตอบกันเราลงพื้นที่ไปไปเจอคลิปจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้จะเห็นว่ารถเก๋ง Honda Jazz คันนี้ขับมาเร็วจริงๆนะคะแล้วก็ท้ายที่สุดก็ไปชนกับแบรีเออร์ข้างทางจนรถเนี่ยพลิกคว่ำหงายท้องไปดูภาพเหตุการณ์บางช่วงค่ะ อย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชมใครบอกว่ามาแบบนี้ใครๆก็บอกว่าเมาแน่นอนเพราะว่าจู่ๆมาแล้วก็พุ่งชน barrier แล้วตัวเองก็หงายท้องสุดท้ายตำรวจเอาตัวพนักงานคุมประพฤติท่านนี้ไปตรวจเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ไปตรวจถึงสองครั้งเดี๋ยวขึ้นผลให้คุณผู้ชมได้ดูนะว่าผลเป็นยังไงกับสภาพรถที่พังยับแบบนี้กับภาพเหตุการณ์คลิปที่เราดูปรากฏว่าวัดแอลกอฮอล์สองครั้งศูนย์มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คือไม่มีเลยทีนี้ตำรวจเขาก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นมีตำรวจนายหนึ่งเขาก็สังเกตว่าเอ๊ะกลิ่นแอลกอฮอล์กลิ่นเหล้ากลิ่นเบียร์ก็ไม่มีกระป๋องเบียร์ที่บอกว่าเจอในรถพอไปตรวจสอบก็คือยังไม่ได้เปิด ก็เลยมีคนตั้งข้อสงสัยว่าเป็นอาการของคนที่ป่วยโรคเบาหวานแล้วเกิดน้ำตาลตกหรือเปล่ามีตำรวจนายหนึ่งค่ะเขาเอาน้ำหวานให้ดื่มนะคะแล้วก็นำตัวพนักงานคุมประพฤติท่านนี้ไปส่งโรงพยาบาลเพราะถึงยังไงก็ตามก็ต้องให้แพทย์ประเมินเพื่อที่จะ confirm นะคะว่าไม่ได้เมาแล้วขับจริงๆปรากฏว่าพอไปถึงโรงพยาบาลได้กินน้ำหวานอาการดีขึ้นเจ้าตัวก็บอกว่าน่าจะเป็นเพราะน้ำตาลตกเพราะเคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นระหว่างขับรถโอ้โหที่บอกว่าอยากจะให้ฟังคือ มันอันตรายมากๆ ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นนะคะ กรณีของคนที่เป็นลมชักหรือว่าป่วยด้วยโรคต่างๆ แล้วมาขับรถเกิดอุบัติเหตุลุกลามกว่านี้ก็เคย แล้วนี่ก็เป็นหลักฐานค่ะใบรับรองแพทย์ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยืนยันว่าเป็นเบาหวานมาประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็ไม่สามารถควบคุมน้ำตาลได้ทุกๆวันต้องฉีดอินซูลิน สอง ครั้งค่ะ เช้าวันนี้ฉีดอินซูลินกินข้าว แต่ปรากฏว่าระหว่างขับรถมาเกิดเบลอ แล้วก็มึนจากนั้นเขาบอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยจำได้ภาพสุดท้ายคือภาพที่ขับรถลงอุโมงค์ไป ไปฟังเสียงของเจ้าตัวค่ะ
ตอนที่จำแม่นๆเนี่ยอยู่แยก แยกชักพระ อ่าก็เลย นั่นแหละแล้วก็หลังจากนั้นก็เบลอไปเลย เบลอไปเลยแต่เบลอก็พอเราเราทางได้เนาะแต่พอ แต่พอมันลงอุโมงค์ไปแล้วนั่นแหละที่ไปชนเขานั่นแหละมายังไงไม่รู้มันรู้สึกตัวอีกทีก็ ไปนั่งอยู่ข้างๆก็เบลอเบลออีกเหมือนกัน ได้กินในนี่สองไปสองสองขวดนั่นแหละถึงจะมา
กินน้ำหวาน
ใช่พนักงานน้องเจ้าที่ตำรวจเขาให้กิน เขาบางคนเขาก็เขาก็รู้นะวิธีแก้เขาก็เลยให้กินนั่นแหละกลับมาน้ำตาลตกจะมีอาการยังไงก็จะเบลอก่อนเลยตาจะลายก่อนจะมองไม่ค่อยเห็นละถ้าถ้าสมมติว่ามันตกปุ๊บมันจะตกแบบกระทันหันเลยตาจะเบลอก่อน หลังจากนั้นก็จะไปทุกอย่างเลยก็จะวูบดับไปเลยซึ่งก็ถามว่าสมควรขับรถไหม ก็ก็ไม่สมควรหรอกครับแต่มันเมื่อเช้านี้ตอนทุกเช้าก็จะวัดปริมาณน้ำตาลเนาะวัดปริมาณน้ำตาลเมื่อเช้านี้มันได้ประมาณก็ ก็ในเกณฑ์พอได้อยู่ พอได้อยู่ไอตอนนั้นแล้วก็เราก็ฉีดยาแล้วก็กินข้าวแต่พอยามันจะออกฤทธิ์อะครับ
พนักงานคุมประพฤติชำนาญการท่านนี้ยอมรับว่านี่เป็นอุทาหรณ์ครั้งสำคัญให้กับตัวเองนะคะ หลังจากนี้ต้องคิดดีๆว่าจะทำยังไงถ้าเกิดน้ำตาลตกแล้วขับรถอีกจะเกิดอุบัติเหตุไหม ส่วนเบียร์ที่เห็นถามว่าซื้อมาทำไมเจ้าตัวบอกว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลค่ะลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งจะแข่งแล้วก็เสมอนะคะแค่เสมอนะแต่เจ้าตัวเนี่ยอยากจะดื่มเบียร์ฉลองซะหน่อยถึงแม้ว่าจะป่วยเป็นเบาหวานก็เถอะก็เลยซื้อมาเตรียมไว้ยังไม่ทันได้ดื่มเลยด้วยซ้ำค่ะก็มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนถึงอย่างไรก็ตามนะคะทางตำรวจสน.ท่าพระบอกว่ายังคงต้องรอผลการตรวจเลือดจากทางการนะคะจากทางโรงพยาบาลอีกครั้งเพื่อที่จะยืนยันปริมาณแอลกอฮอล์ว่ามันศูนย์จริงๆอย่างที่เป่าไปรวมถึงนะคะทางกรมคุมประพฤติเองก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงด้วยเพราะว่าไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเมาแล้วขับซึ่งเบื้องต้นนะคะก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทไปค่ะ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย